ฉันและเธอ ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้ในภาพแห่งความทรงจำ ไม่ยอมลบไป
ก็คิดว่าอยากจะทำแขวงนี้จระเข้บัวเราอยู่แถวนี้ก็น่าจะมีเพลงมี sound อะไรเฉพาะถิ่นอะไรอย่างนี้นะเหมือนพวกซีแอตเทิล
เหมือนแบบซีแอตเทิล
sound หรือเหมือนพวกอินโดนีเซียอะไรเงี้ยครับที่เขา
เราก็เลยต้องแบบว่า
มีแต่ละเมืองเมืองนึงเขาก็จะมีป๊อปแบบนี้แบบนี้อะไรอย่าง
จระเข้บัวซาว
ก็เลย
ที่มาจากอารมณ์นึกสนุกเมื่อกว่า 10 ปีที่แล้ว เลยเป็นที่มาของ JKbua วงอิเล็กทรอนิกป๊อปซึ่งตั้งชื่อตามที่ตั้งของบ้านศิลปิน ปัจจุบันพวกเขาเพิ่งมีซิงเกิลใหม่อย่างอาการดิ่ง ซึ่งทิ้งห่างจากผลงานก่อนหน้ากว่า 1 ปีตามภาระงานประจำที่รัดตัว สมาชิกในวงไม่ว่าจะเป็นหลวงธนัทพงษ์ยศโกมลอนันต์นักดนตรีและโปรดิวเซอร์ ซึ่งมีผลงานอย่างเพลงโฆษณางาน mix เสียงให้ศิลปิน รวมไปถึงเพลงประกอบละครและสารคดี ขณะที่ปิ่นวิรัชตามหาเปาระยะนักร้องนำเป็นนักออกแบบเว็บไซต์ให้กับบริษัทสื่อสารชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งจุดเริ่มต้นของวงอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปอย่าง JKbua ยังผูกพันอยู่กับยุครุ่งเรืองของคลื่นวิทยุทางเลือก และงานเพลงแบบ Bedroom Audio ซึ่งให้กำเนิดศิลปินอินดี้มากมายเมื่อกว่าทศวรรษที่แล้ว
ทำตอนที่ Fat Radio ปิดไปใช่ไหมครับ แล้วผมก็ไม่รู้ทำเพลงไป สักพัก พี่ดีเจลิทนะครับเขาก็ดีเจลิทที่ Fat ที่ Cat Radio เขาก็ติดต่อมาว่าเหมือนว่าเขาไปรู้ว่าเราจะทำเพลงมาจากไหนก็ไม่รู้ชวนเอาเพลงที่เราทำเราก็มีเพลงอยู่แล้ว ก็ได้ไปลงในอัลบั้มนั้นกับเขาครับ ไปไปมามาเพลงเรือขึ้นอันดับหนึ่งใน Cat Radio ครับใน Cat Chart ตอนแรกก็จะทำเพลงเดียว <laughs> สนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเหมือนกับว่า ตั้งแต่แรก จนถึง อัลบั้มแรกเสร็จอะค่ะเราไม่ได้วาง plan อะไรกันไว้ใช่ไหมเหมือนว่าตอนแรกกับอย่างถ้าเกิดลองฟังในซีดีของเราเพลงมันจะยังค่อนข้างหลากหลายอยู่เหมือนกับว่าอัลบั้มแรกแรกของเราเนี่ยเราก็ตามหาตัวตนไปเรื่อยๆอยากทำเพลงแนวนี้อยากทำเพลงแนวนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำมาจนแบบว่าโอเคเพลงมันครบอัลบั้มแล้วเราอยากจะปล่อยซีดีอะไรเงี้ยคือไม่มี plan ทั้งสิ้น ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมา
มี กันเธอ อยู่ตรงนี้ก็คงไม่
วงอิเล็กทรอนิกส์ป๊อป JKbua เคยแจ้งเกิดด้วยซิงเกิลเฉพาะกิจอย่างเรือ ที่ครองชาร์ต Cat Radio นานถึง 18 สัปดาห์ และยังคงมีผลงานติดชาร์ตอินดี้ตั้งแต่ยุค 2557 จนถึงราวปี 2562 ก่อนหยุดพักไปทั้งจากปัญหาโควิด -19 และการถึงจุดหมายที่เคยตั้งใจอย่างการคลอดผลงานอัลบั้มแรกได้สำเร็จ ซึ่งทั้งคู่ก็ยอมรับว่าณจุดนั้นเคยไม่แน่ใจว่าจะยังไปต่อหรือไม่ หลังปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ที่อยากทำไปหมดแล้วหากทั้งคู่ก็ได้เป้าหมายใหม่ทั้งการเซ็นสัญญากับค่ายเพลง และการพาผลงานของพวกเขาไปให้ไกลกว่าเดิม
แบบว่าที่เราหยุดกันไปสักพักหนึ่งใช่ไหม ช่วงนั้นอ่ะก็จะเป็นช่วงที่เราอ่ะ เริ่มมาคุยกันว่าเราลองมาแบบทำต่อกันอีกทีไหมยังแค่คุยกันอยู่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เอ๊ะจะทำอัลบั้ม2ดีไหมเริ่มทำเพลงอะไรเงี้ยยังเป็นแค่ไอเดียเฉยๆยังไม่ได้แบบ มีการแบบทำอะไรทั้งสิ้นแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็มีคนติดต่อมาใน inbox ของเพจ จระเข้บัว
เพจวง
ไม่เคยราบรื่นอยู่แล้ว
อืม
เป็นการทำงานที่ไม่เคยราบรื่นอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าอย่างเหมือนแบบสมมุติว่าทำเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย หลวงก็จะแบบว่าเอาปิ่นชอบไหมบอกไม่เห็นดีเลยอะไรเงี้ยเราจะแบบ
ไม่ได้เรื่อง <laughs> แล้วเนี่ย
คุย กัน <laughs> คุยกันตรงๆมากเขาก็แบบปิ่นเขียนเนื้อมาหลวงก็บอกโหอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ แต่ว่าพอไปถึงจุดที่เวลามันโอเค
พอมันเกาเหลาไปเรื่อยๆแล้วมันก็โอเค
ทั้งสองคนมักจะแบบอันเนี้ยดีพร้อมกันอะไรเงี้ย
นะ มันก็
ก็เลยเป็นจุดที่ว่าถึงมันไม่เคยราบรื่นแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเราก็หาจุดลงตัวในการทำงานมันก็ไม่เหมือนการทำงานมาโดยตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ฉันและเธอ ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้ในภาพแห่งความทรงจำ ไม่ยอมลบไป หากไม่มีฉันสักคนหนึ่งอยากรู้เธอจะคิดถึงกันบ้างไหม
ทั้งคู่ยังบอกอีกว่า
ล็อกฉันเอาไว้
หนึ่งเป้าหมายที่วางไว้ในตอนนี้คือการขยายตลาดโดยการทดลองทำเพลงภาษาอังกฤษ
ขออยู่แค่เพียง
เพื่อเผยแพร่ผ่านสตรีมมิ่งในภูมิภาคเอเชีย
แล้วน้ำตามันก็ไหล
โดยตั้งใจว่าจะเริ่มจากซิงเกิลล่าสุดอย่างอาการดิ่งเป็นเพลงแรก
ต้องทำอย่างไร ออกไปจากความรู้สึกพอหรือยัง
น่าจะมี
พอสัก
สเปซเล็กๆให้เป็นอีกทางเลือกว่า มีดนตรีแบบนี้นะมีวงสไตล์อย่างนี้อะไรอย่างนี้มากกว่า
ถ้าความหวังของตัวเองก็คืออยากให้คน ทั่วไปไม่นับจำนวนนะทั่วโลก ที่ไหนก็ได้ได้ฟังเพลง วง JKbua จระเข้บัว เยอะๆอะไรเงี้ย
ร้องได้ไหมเราพอเห็นแสงตะวันดวงเดิมที่มันสะท้อนออกมา จากตาของเธอฉุดให้ฉันลุกไปต่อ